صلاة وسلاما على نبي الكريم حبيبنا المصطفى سيد المرسلين وقائد المجاهدين والمربيين إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. พี่น้องที่มาทุกคนก็วันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่2ของเดือนชะบานที่เราได้ เริ่มโปรแกรมมา ก็ให้พี่น้องได้ฟังมาจากกันมัน ให้ได้รู้ว่าครูก็ยังอยู่ ไม่ได้หายไปไหน ก็อินชาอัลลอฮ์สัปดาห์หน้าก็คงเป็นคิวของแก วันนี้ก็ให้แกมาตัสกิเราะห์เรื่องบวช แต่ว่าเพื่อ ที่ผมสอนไปก็ตกหล่นบางอย่าง ก็แน่นอนก็ตกหล่นไปหลายส่วนด้วยกัน การมาพบปะกันเพื่อการเรียน มีค่ามากว่าการมาพบปะกันเพื่อทำมายัง การมาพบปะกันเพื่อ การศึกษา หรือหาความเข้าใจในเรื่องของคำสอนอิสลาม มีคุณค่ามากกว่าการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺตะอาลา ชั้นหนึ่งชั้นใดก็ เหมือนกับคำพูดของอุลามะบางท่าน ได้นาซีฮะห์ว่า ความอดทน ต่อการที่คนหนึ่งถูกทำชั่วถูกทำโซเลมแต่เขาอดทน จะลบล้างบาปของเขาอันมหาศาลที่มีอยู่ในตัวเขาได้ แสดงว่าความอดทนเป็นเรื่องยาก การพูดถึงเรื่องบวช การพูดถึงเรื่องอิบาดะห์ ในช่วงบวช สิ่งสำคัญก็คือเรื่องอัศบรุ ความอดทน การที่เราจะได้รับผลบุญจากอัลลอฮ์ ในอิบาดะห์ของการถือบวช และอิบาดะห์ของการกิยาม การซ้อมคือการถือบวชและกิยามคือการลุกขึ้นยืน ตั้งถือบวชและกิยามลุกขึ้นยืนแม้งตะเราะเวห์ สิ่งที่จำเป็นต้องเอาไปเกี่ยวข้องกับสองสิ่งนี้คืออัศบรุ ความอดทน ทุกคนนะอดทน การอดทนนี่ต้องลงทุนไหม ต้องออกเบี้ยไหม ไม่ออกเบี้ยแต่อยากว่าออกเบี้ยไหม อยากว่า แปลกไหม บางทีเป็นเรื่องที่ไม่ต้องออกเบี้ยแต่ว่าทำยากมากกว่าออกเบี้ย เนาะ อัลลอฮ์เลือกให้เดือนนึงเป็นเดือนที่ไม่เหมือนเดือนอื่น วิธีก็ต้องเปลี่ยนหมดและเป็นฟารดูหนึ่งของรุกนอิสลาม ให้หลักง่ายๆว่า เป็นเดือนที่กระเพาะทุกมองข้ามและเรื่องของในครัวต้องถูกละทิ้ง มีหนังสือบางเล่มเขียนได้ดีว่า จงทุ่มทั้งเกต ในเดือนนี้ ใช้คำนั้นน่าสนใจมาก เป็นเดือนที่ให้ลืมหม้อข้าวกับหม้อแกงแหละทั้งเกตไปให้ไกลๆเพราะเป็นเดือนแห่งอิบาดะห์ นี่คำที่เขาใช้นี่ก็เรียกว่าสอนให้เราคิด สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรอมฎอนเมื่อที่อาจารย์ยามานได้ตัซกิเราะห์ไปแล้ว เพราะอัลลอฮ์ต้องการจะ ให้เป็น ก็เรียกว่าโรงซ้อมตักวา ตักวานี่มันแหกมันหกหมดแล้ว เดือนแต่เป็นเดือนที่อัลลอฮ์ส่งชัยฏอนมาเป็นครูปรับกับเรานั้น เพื่อให้เราได้สร้างตักวา มันก็ทำไม่ได้ มีกล่าวว่าบางทีมันตาก็ตามว่าในจังหวัดตักวาเลยอาจารย์รอซูลุลลอฮ์ไปพูดที่มุรธี ก็มีการประเมินผลว่าเราอยู่ในระดับไหนของการตักวาในช่วงรอมฎอน ก็ใช้เป็นเส้น เลยให้ใช้ตารางว่า ระดับตักวาในรอมฎอนเนี่ยเราอยู่ระดับไหน ผมมันยังว่าแต่ใกล้ตัวคู่ก็ไม่ใช่ ให้ตัวเองว่าตักวาอยู่ถึงระดับสูงสุด วันเวลา29วัน29คืน เป็นวันเวลาที่ท้าวกับบรรดานบีและซอฮาบะห์ มันท้าวกับพวกเขาแล้วนั่นที่ได้เดินทางไปก่อนหน้าเราแล้ว แต่พวกเขาพบ แต่เราไม่พบ เราพบเหมือนกันคือพบระยะ พบเหมือนกันก็คือ อะไร เวลาที่มีค่าเหมือนกันกับพวก ซอฮาบะห์หรือบรรดา ตาบิอีนเหล่านั้น แต่ถามว่าเราพบ เหมือนที่อัลลอฮ์ต้องการหรือไม่ อัลลอฮ์ต้องการให้เราพบอะไรในรอมฎอน คนเรานี่มีนิสัยอย่างนึงก็คือ ชอบ ที่จะเข้าข้างตัวเอง นิสัยชอบเข้าข้างตัวเองนี่ เป็นนิสัยหนึ่งที่เหมือนกับนิสัยเขียว การเข้าข้างตัวเองนี่เป็นส่วนหนึ่งของการเขียว อย่างเช่นอะไรมึง ก็ต้องมากินข้าวแล้วไหม กินมาแล้วแต่ว่าอยากเลย ไม่กินที่ แต่ไม่กินที่ไปกินลาวใช่ไหม ถึงกลายเป็นคนอะไรกลายเป็นคนอะไร เขียว การเข้าข้างตัวเองนี่เป็นการเคี้ยวชนิดหนึ่ง ในมนุษย์นี่มีสิฟัตอย่างหนึ่งก็คือว่าชอบเข้าข้างตัวเอง ใครเทคมั้ง ไม่เว้นใคร นอกจากมันรอฮิมะฮุลลอฮุนอกจากคนที่อัลลอฮ์ให้ความเมตตาเขาและเขาก็จับแขนตัวเองได้ว่าเขาไม่อาจทำสิ่งนั้น อะไรคือสิฟัตที่ทำให้คนเนี่ยไม่กล้าทำผิด คำตอบคืออัตตักวา อัตตักวานี่คือ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่อยู่ในอารมณ์เราลึกๆและมันสามารถตรวจจับความผิดของเราได้ด้วยตัวเราเองไม่ต้องใครมาจับ สิ่งนี้เรียกว่าอัตตักวา มนุษย์ปัญหาก็คือว่า ไม่ยอมให้ใครเนี่ยมาจับผิดตัวเขาเอง แต่อิสลามสอนว่าการจับผิดที่ดีที่สุดคือท่านต้องจับผิดด้วยตัวของท่านเอง เหตุการณ์นี้จะต้องเกิดในรอมฎอนไม่ใช่เดือนอื่น ถ้าเดือนบวชผ่านมาทั้งเดือนแล้วเนี่ยยังเป็นคนจับผิดตัวเองไม่ได้ไม่มีทางเลยเลย เพราะอะไรเพราะอัลลอฮ์ส่งชัยฏอนขึ้นมาช่วยปกปิดความผิดเราด้วยตัวของชัยฏอนอีกครั้งหนึ่ง เราพูดมาตั้งแต่เรื่องของความอดทน ต้องลงทุนไปยืนที่มัสยิด ซอฮาบะห์นบีคนหนึ่งเคยบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์จงขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้ฉันได้เป็นชาวสวรรค์เหมือนกับคนอื่นด้วยแต่เป็นอัลมุบัชชิรูนตั้ง10คน เขาอยู่ในยุคของซอฮาบะห์ตั้ง10คนแต่เป็นชาวสวรรค์นบีบอกว่า มาแหละเข้ามาที่มัสยิดของฉันและเรามายืนกันนานๆได้ไหมแกว่าฉันไม่ว่าง ฉันนี่มีธุระนบีบอกว่าสูตรลับของการเป็นชาวสวรรค์ก็คือจงมายืนต่อหน้าอัลลอฮ์ให้นาน แต่อิบาดะห์ อิบาดะห์ เป็นน้ำยาขัดวิญญาณให้สะอาด เป็นน้ำยาขัดหัวใจให้บริสุทธิ์และเป็นน้ำยาที่ขัดอารมณ์ ให้มันปราศจากสิ่งที่เป็นความสกปรกทุกอย่าง ถึงเดือนบวชผ่านไปแล้วเนี่ยสะอาดแล้วไหม ขอสรุปตั้ง7ข้อจำได้ไหม ขอสรุปตั้ง7ข้อจำได้ไหมหลับไปเลยหลับเลยนะลองตัวไหมดิ คนที่ไม่มาที่ไม่ต้องตอบเอาคนที่มาก่อน มีความเข้าใจมั้งก่อนถาม นี่ไม่ต้องตอบผมไม่มาที่ลองตอบที่ละคร ประกาศนียบัตรของคนที่ถือบวชแล้วอัลลอฮ์ให้ชาดะเขา เหมือนแต่เรามายังอิดินัสซิรอตัลมุสตะกีมโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงประทานทางนำ ขอทางนำวันละกี่ครั้ง17 ครั้งสำหรับคนที่มายังไหมคะ เจ้าอัลลอฮ์เราก็สอนไม่นาน